สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปงานศพญาติไอ้สีดากลับมา ไปกินแต่อาหารฝรั่ง ขับรถไป 3 ชั่วโมงพี่น้อง นั่งกลับมาอืดท้องอืดไส้ เดี๋ยวสิเว้าเรื่องงานศพฝรั่ง อ่อมหอยพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ อ่อมหอยขม หอยจูบ จิ้มเอาแต่เนื้อๆมัน งานป้าพี่น้อง ลูกพี่ลูกน้องเพิ่น งานศพฝรั่งกับงานศพไทยมันบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้บ่ฮู้ ผู้บ่เคยไปงานศพ ก็เว้าตำพุ้นตำพี้ไป คนฮู้จักกันนี่ล่ะจ้า เพราะว่างานศพหมู่คนไทยเนาะ เพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่ให้ไป คือบ่ให้หมู่ไปนำเผาศพ ผู้ใดล่ะสิให้ไปเวลาเผาศพว่าซั่นดอก คือป้าไอ้สีดานี่ก็เขาเจ้าเผาศพแล้ว เขาเจ้าก็เอากระดูกมาฝัง เวลาสิไปฝังกระดูกนี่ก็ไปทำพิธีอยู่ในโบสถ์ อยู่ในหม่องสวนนั่นที่ไปฝังศพน่ะพี่น้อง เขาเจ้าพาสวดพา บ้านเฮาก็สิว่าไว้ทุกข์เนาะ บาดนั้นเขาเจ้าก็พาไปฝัง ไปฝังศพพี่น้อง ฝังศพแล้วสิเอาป้ายชื่อเอาหยังมาใส่ก็จั่งมาใส่ ญาติพี่น้องสิไปเยี่ยมไปยาม ไปหลุมฝังศพก็จั่งไปเบิ่ง ผู้เขาเจ้าบ่มีญาติพี่น้อง เขาเจ้าเผาแล้ว เขาเจ้าก็แล้วแต่สิเอาไปหว่านไปเผาไว้หม่องอื่น แล้วแต่สิเอาไปโฮยไว้ โฮยน่ะก็บ่แม่นว่าแล้วแต่สิไปโฮยดอกเด้อพี่น้องเด้อ ไผสิเว้าผิดอีก โฮยนั่นเพิ่นก็มีหม่องที่โฮยอยู่ ผู้ลางคนเขาเจ้าก็เอาไปลอยน้ำ ไปลอยอังคาร ส่วนมากงานศพนี่ถ้ามันสิถูกเด้อพี่น้อง ไปเฮ็ดอยู่ฮอลแลนด์ มีบริษัทเขาส่งไปฮอลแลนด์ ส่งไปฮอลแลนด์ พวกญาติพวกพี่น้องบ่อยากยุ่งอยากยาก บ่อยากจัดการ ก็จ้างให้เขาเจ้าเฮ็ดให้เรียบร้อยโลด เขาเจ้าเผาแล้ว เขาเจ้าก็ลอยอังคารให้เรียบร้อย พี่น้องบ่ได้มายุ่งมายาก บ่คือเมืองไทยเด้อพี่น้อง เมืองไทยเฮาหยังงานศพละว่าแม่นเอาบุญบ้าน ญาติพี่น้องอยู่ไสแตกกันมาหมด อันนี้งานนั่น งานป้า งานย่าเฒ่าเนาะ งานป้าไอ้สีดานี่กะ ญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องนี่ก็บ่แม่นน้อยคนเด้อพี่น้องเด้อ ตั้ง 50 60 ฝังศพแล้วก็เชิญญาติพี่น้องไปกินกาฟงกาแฟ ไปเลี้ยงเค้ก ไปเลี้ยงคูเคิลอยู่ในร้านอาหาร กินกันแซวกันแล้วก็แตกหนีไผหนีมัน ผู้ใดลูกหลานอยู่ใกล้ก็จั่งเที่ยวไปเบิ่ง เที่ยวไปซื้อดอกไม้ไปหลุมฝังศพ มันเฮ็ดง่ายก็บ่แม่นง่ายพี่น้อง อยู่เมืองนอกว่าเฮ็ดง่าย มันก็บ่ง่าย มันบ่ง่ายหยัง มันบ่ง่ายคือว่าเงิน ค่าเผา ค่าฝังศพ ค่านั่นค่านี่พี่น้อง มันแพงค่าฝังศพอยู่เมืองนอก ผู้ใดบ่มีญาติพี่น้อง ผู้ใดบ่มีพี่มีน้อง บ่มีญาติ หลวงเขาเจ้าก็เอาไปเผาให้อยู่ เผาแล้วเขาเจ้าก็เอาไปโรยไว้ป่า มันสิมีป่าต่างหากเด้อพี่น้อง ป่าที่เขาเจ้าเอาไปโรยก็ได้ มันมีป่าอีกป่าหนึ่ง เวลาเขาเจ้าเอาศพ เอากระดูกไปโรยไว้ ผู้ลางคนบ่อยากฝัง มันแพงเนาะ บ่อยากเฮ็ด บ่อยากอันนี้ บ่อยากยุ่งอยากยาก ได้ขี้เถ้ามาแล้วก็ไปหาโรยอยู่นำสวนเจ้าของ เอาไปเฮ็ดแล้วแต่สิเอาไปเฮ็ดพี่น้องเอ๋ย เมืองนอกนี่เวลาเสียชีวิต เวลาตายแล้ว เขาเจ้าโลดบ่ได้อันนี้คือบ้านเฮา บ้านเฮาหยังบ่โศกบ่เศร้า แม้ตั้งแต่สิถ่ายรูป แม้ตั้งแต่สิถ่ายรูปศพบ้านเฮาเนาะ แต่งศพ เอ้ศพ ถ่ายรูปหน้าศพ เพิ่นว่า เอิ้นญาติพี่น้องไปถ่ายหน้าศพ ขนาดพวกข้อย แม่ไอ้สีดาบ่ได้ไปเนาะ ลาวป่วย ลาวบ่ได้ไป แม่ไอ้สีดาว่าถ่ายรูปมาให้เบิ่งแหน่เด้อ เฮ็ดรูปมาให้เบิ่งแหน่ ก็ต้องขออนุญาตเขาเจ้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ขออนุญาตก็บ่ได้เด้ ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนว่าข้อยขออนุญาตถ่ายรูปแหน่เด้อ ข้อยสิเอาไปให้แม่ข้อยเบิ่ง จั่งซั้นจั่งซี้ บ่ได้ไปถ่ายหน้า บ่ได้ไปถ่ายหลุมอันนั้นซ้ำ บ่ได้ไปถ่ายตอนเผาตอนหยังซ้ำ เขาเจ้าง่ายแต่ยาก ยากหยัง ยากนำเงินพี่น้อง เวลาตายมาเฮ็ดง่ายๆ บ่ได้มาวุ่นมาวาย บ่ได้มาว่าให้พี่ให้น้องมา มาก็มา มาก็เปลืองเงิน แต่ว่าบาดนี้เมืองนอกเนาะ ถ้าพี่น้องตาย ถ้ามีทรัพย์สมบัติ หลวงเขาเจ้าเพิ่นเฮ็ดดีอยู่เด้อพี่น้อง หลวงเขาเจ้ามีหนังสือ มีจดหมายไปหาพี่หาน้องหมด ให้มารับมรดก จั่งว่าพี่น้องนี่บ่ฮู้จักกันดอก เวลาบ่ตายนี่ บัดเวลาตายมานั่น หลวงเขาเจ้าส่งจดหมายไปหมด มารับมรดก ลูกหลานอยู่ไส ผู้ใดบ่มีลูกมีเต้า เขาเจ้าเอิ้นมาเอาหมด มันละต่างกันแท้พี่น้อง
เข้ามาแล้วพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว อุ่นเข้าอยู่ บาดนี้ให้กินข้าวแหน่เด้อจ้า ให้กินข้าวแหน่ เดี๋ยวคลิปไปคลิปหน้าพี่น้อง จั่งฟังต่อคลิปหน้า สิไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยกินข้าวก่อนเด้อบาดนี้เด้อ ฝอยมาดนเมามาดนแล้ว เดี๋ยวมันสิสมัคร เดี๋ยวมันสิแค้นข้าว
งานศพอันป้าไอ้สีดานี่ ลาวบ่มีผัว ผัวลาวเสียซะพี่น้อง ผัวลาวตายก่อน ลาวป่วยเป็นอันมะเร็งมา 20 ปี ลาวก็ทรมาน ลาว 95 ปีพี่น้องเอ้ย ลาวป่วย 20 ปี ลาวก็ทนมาทรมานมา ลาวก็อายุยืนเด้อพี่น้องเด้อ 95 ปี ลาวมีเงิน ลาวมีทอง ลาวมีอิหยังเล็กๆน้อยๆ ลาวก็แบ่งไว้หมด ลาวห่อไว้หมด แต่งไว้ว่าให้ผู้นั้น แต่งไว้ว่าให้ผู้นี้ อันทรัพย์สมบัติลาว ลาวก็บ่มีหยังดอก ลาวก็แบบว่าเงินลาว ลาวก็ไปใช้จ่ายในบ้านพักคนชราเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สิมาฝอยเรื่องหยังจั่งต่อ